ค่ะอันนี้ก็จะพาเพื่อนๆไปซื้อชาไข่มุก Bearhouse นะคะ อันนี้แต้มจะไปที่สาขาสะพานตากสินนะคะ นี่เรามาถึงร้านกันแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าร้านนะคะ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็น BTS ตากสินเนาะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะนี่ อันนี้เราก็ได้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงเนาะ
อืม อร่อย
ค่ะ และนี่ก็จะเป็นบรรยากาศหน้าร้านนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยเนาะ และด้านหน้าก็จะมีรถสองแถวจอดอยู่นะคะ ค่ะ แล้วเราก็เดินทางกลับกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาบรรยากาศสะพานตากสินมาฝากเพื่อนๆนะคะ